สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนอยากจะรู้ไหมว่าในแต่ละวันเราขยับร่างกายบ่อยแค่ไหน โปรเจกต์เราในวันนี้ตอบโจทย์คุณได้ ในคลิปนี้เราจะมาแสดงวิธีการทำเครื่องนับก้าวที่ทำจากบอร์ด micro:bit พร้อมแล้วเราไปทำเครื่องนับก้าวไปพร้อมๆกันค่ะ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมนั้นมีเพียงบอร์ด micro:bit เท่านั้น เริ่มการเขียนโค้ด โดยเข้าไปที่ Make Code Editor แล้วใส่บล็อกโค้ดตามนี้ได้เลย โหลดโค้ดลงบอร์ด micro:bit ด้วยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับโปรเจกต์ในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกคนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ